ว้าวเสียงโคตรที่เจมย you know. ูโน่ว้าวหน้าตากระซิวผิวไ,ไอกระดว้าวหนาตากระิวผิวไอคนล้ำราบสบายดีทุกคนวันนี้มาอยู่กับคอยไอซองอีกชิ้นเคยเนาะซึ่งวันนี้เราสิมา มาเบื้องเพลงหรือว่ามาที่เขาเอิ้นกันว่าดีแอคชั่นหรือว่าอนี่ก็ข่ากับปลอยมาสดๆอนๆเนาะข้ากับปลอยออกประมาณหนึ่งชั่วโมงอย่างบุได้รเนาะประมาณสาวปลายนาทีสามสิบน,นาทีนี้เนาโอ้โหยอดวิวถือว่าใส่แร่เลยเนาะหดหมื่นไปแล้วเสสองมืนแล้วตอนนี้เนาะถือว่าซคนนี้ เพลงไม่นี่แมนเพลงทีมงานใส่มองนั่นเองเนาะโอ้โหโทีละซีคอนี่เป็นมารามาจารย์ในประเทศลาวก็ว่าเลยเนาะก็ว่าไรเลยถือว่าเพียงเข้านะ่ะออกมาทุกเพลงปั้งลังทุกเพลงเลยอ,องทุกคนโอเคว่ามันสิเป็นยังไรเนาะเขาก็ยังบ่เคยเบื้องหาก,ก็แจ้งเตือนเข้ามาแล้วก็เฮาซีมาเพราะว่าเฮาติดตามมนานาแล้วเนาะนะว่าอยากอยากเหตุเพลงของไอไอโซพนากับ ไอสามซี 3, คนนี่นนอะไรคนน้องบาไหมโอเคนี่ก็คือเพลงเจ้าคงเจ้าคงโบแมนเนาะเนะนั่นเองเนาะโอเคท่านชมเอาไปฮับชมกันเลยถ้าพร้อมแล้วไปว้าวทีมงานใส่มองว้าวไอไอเบกือกับไอโซบนาทรงผมใหม่เว้ย

กบไอได้บอกมากเกือไอด้บอกสัญญาว่าสิเป็นพอของลกที่ดีจะบอกเหตุในเจ้าต้องสิว่า GS two ว้าวนะาเแก

ฮักโคบเบาว้าวเนือพเองเ้าหมักสไตล์เป็นเยือฮักหมักโค่ห oh. okay, ัวดองโตไอ ว้าวทัดติ้นทัดต้นแบบสไตล์ใหม่เลยเนาะว้าวสีตาโคตรเทเลยโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วฮไม่ชอบบแต่ผม้นูอคุไม่ชอบบลอกมตชอบคุณอ๋อผมยากให้เจ้ามาเป็นคู่ก่อนนอนอากเจ้าเป็นเมียไอ้ก่อน

ว้าวโอเคแทมโชมก็ได้จบไปแล้วเนาะกับการดีแอคชัน่นดูว่าเบิร์งเพลงสดๆดรนดอนที่กำลังปล่อยออกมาตอนนี้นั่นเองเนาะทีมงานใส่สมองโอ้โหถือว่าเพลงนี้นะสิหอยหา่าหอยด้านบ่แม่โอกขอโทษขอโทษขอไวบ๊วยผิดหอยด้านอย่างแน่นอนเนาะทุกคนโอ้โหโคตพอเลยเนื้อเพงลงอะนะคล้ายๆน่นาจะน่าจะคอค,อย,คอยจำบ๊ผิดนะน่าจะแมนเพลงอันนี้แมน เนือเพลงคล้ายๆอีกแบบมาฮักับไอได้บอมากครบกันเพลงนี้นาสิเคยฟังแล้วนะเคยเคยผ่านหูแล้วแต่ว่าเขาเอามาเปลี่ยนสไตล์ของลู่เคยไปมองโอ้โหโคตรเพราะนางเอกก็บบุมมีไผ่นะคือนางน,อน้อยเองเขานองนอง,นองของสุพนาไอา้ของสุพนาเองเมื่อกี้คอยดื่มเบาซือน้ำทองไปนั่นก็คือไอ้สุพนากับพีเจมยูโน่กับพีเอ็กทู ปีกคือ่าไอายปีกใหญ่น่นเองซิคนที่ห้องโดยันเนาะโอ้ทั้งโสมคือมาเพลงนี้คอยมาแขงปีกใจดีโส,สมที่คอยติดตามมานานโอเคทั้งโสมกับบุมียังไงถ้าูใดรมา,มาคลิปนี้คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อฟิตน้ำใจและคลิปต่อไปรับ้ม่บ,บุ้มียังไงราบุ้ม่บาย